ป๊าดยาย <laughs> ปานหาเห็ด <laughs> หัวตะไคร้คือใหญ่แท้อ่อนซ่อนแท้เป็นตัน ป๊าด ยายเสียนเอาไปไว้ถ้าเฮ็ดอันนี้อยู่ดอก เพราะว่ายามฟ้าวๆก็ขี้คร้านย่างมาพี่นะ
กูก็เด็ดให้มึงพร้อม
เอาเด็ดซอยกัน เอายายเอาเอาไปได้หลายด้วยเนี่ย
พอแล้ว
เอามันงามมันอัวนะ
มื้อรุ่นจะกินมันเสียนี่ มันสิเหี่ยว
บ่นั่นโออัวนั่นเป็นตะต้มไอ้ไก่แซ่บแท้
คุณน่ะบ่มาเก็บบ่เก็บไม่ใจแล้วบ่กิน
บ่แล้ว ว่ามันนั่นขี้คร้านย่างมาทางนี้บ่ค่อยย่างมาหยังวะ
ไม่ใจแล้วบ่กินนี่แล้วก็มี
กิน กินแต่นำพ่อใหญ่อยู่หน้าบ้านนั่น <laughs> มันมันลางเทื่อมันขี้คร้านย่างความมานะแม่ กินความ อยู่ทางพ่อใหญ่นั่นจนว่าจะเบิดน่ะ
เอาพอแล้วแล้วก็กินมื้อรุ่น
บ่หัวใหญ่มันเป็นตาแซ่บอะนะ
แต่จะกินก็สมปะน้อยแซ่บเนาะ
เออ
เอาไป
พอแล้วเตี้ย
แม่งามเถอะละ
งามบ่
อัวก็อัว
ใบมันเป็นตาอบอบเป็ดแซ่บเนาะ อำเป็ดบ่ <laughs> ตะไคร้ข่อยเอาแต่หัวน้อยๆมาเฮ็ดกินนะข่อยเลยอ่อนซ้อนนะว่าไม่ใบมันก็เป็นตะลาบเป็ดแซ่บแล้ว เอาไปอำเป็ดอำนี่นะ ก็จังว่าเขาสวน
ใส่มีดใส่ยายลง
เขาสวนได้แล้ว
มีดจ้าทั้งนอกมีบ่
ไปรถไปรถไปตัดพุ่นรถไป อันเพิ่นมีข้าน
บ่คันบ่มีก็บ่ได้ตัด
เพิ่นยากอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นยากอยู่
ถามซื่อๆแต่มีทางนอกนี่สิตัดคันบ่มีก็บ่ตัด
ตัดยัง ได้เหรอเตี้ย <laughs> ลงแล้ว <laughs>
แล้วมีดจ้ายาย
โอ้
ตะไคร้งามมาสั่นคือเจ้าคือว่าเก็บมากิน
ล่อรถเกี่ยวเขาพี่น้อง บรรยากาศล่อรถเกี่ยวเขา ก้อนเมฆก้อนใหญ่มากเลย รอรถเกี่ยวข้าวจ้า ปาดก้อนนั้นมาใหญ่แท้บัดเนี่ย ก้อนเมฆแหม
ไปคนละครึ่ง ไปคนละครึ่งไปให้กิน
มาลอง กาแฟจ้า เย็น เย็นน้อย <laughs> หวานน้อยจ้า
เย็นน้อย
<laughs>